สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้กับช่องลูกใภ้เมืองเกินร้อย Channel จ้า มื้อนี้สิมากินผลไม้ชนิดหนึ่งให้เบิ่ง นี่ รู้บ่ว่ามันคือหยัง กลิ่นหอมหอม ชื่อมันคือเคปเครปกูดเบอร์รี่ บ้านเราเอิ้นว่าหยังนะบักแข้งโป <laughs> กลิ่นหอมหอมจ้ะ กล่องนี้ได้มาในราคาสี่สิบบาทเท่านั้น สิแกะให้เบิ่งเด้อ เนี่ย กลิ่นหอมหอมโอ้ย เคพกูดเบอร์รี่ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เห็นบ่ นี่ เอาเอาเอาเสียวไรดี อ่ะเอาจั่งซี้นะเอาเนี่ยพี่น้องมันจะเป็นจั่งซี้เขาสิแกะเป็นมันจั่งซี้เนี่ยโอ้ยแม่งเนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้เนี่ย อันนี้เขาพับมาแล้วเนาะ เขาพับก็สิเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นต้นอัน โอ้ย เขาก็พับอันอยู่ข้างในนี่มันสิเป็นตัวจั่งซี้ เออมัน มันสิเป็นอันห่อหุ้มจั่งซี้พี่น้องนี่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  นี่มันสิห่อหุ้มจั่งซี้ บ้านเรามันสิบ่อั่น หน่วยอั่นใหญ่ปานนี้นั่นน่ะอันนี้มันเป็นสายพันธุ์อันใหม่เนาะ นี่มันสิหน่วยจั่งซี้ ห่อซี้ เรากินเข้าไปจั่งซี้เลย เสร็จหน่วยหนึ่ง เราก็ซิม กลิ่นหอมหอม อืม เห็นบ่เนี่ย เปรี้ยวอมหวาน อืม รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่บางหน่วยก็หวานเลย บักแข้งโป๊ะ ภาษาอื่นบักแข้งโป๊ะ อืม จ้ำพริก จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วหน่อยหนึ่งบ่มีจานน้อยใส่ อืม จ้ำแจ่วล้วนเลย ข้างในมันสิคือจั่งอั่น บักแข้งบ่เห็นบักแข้งบ่ บักแข้งหรือมะเขือพวง ลักษณะข้างในนี่สิเป็นคือกันเลย อืม สิเป็นเม็ดน้อยน้อยอยู่ข้างในจั่งซี้เนี่ย คือบักแข้งเลยบักแข้งก็จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้สิบ่หืนคือบักแข้ง มันสิแบบ เปรี้ยวอมหวาน กินส้มได้เลย แซ่บ เครปกูดเบอรี่หรือบักแข้งโป๊ หน่วยใหญ่ดีดี ทางภาคเหนือเขาปลูก แซ่บดี กินส้มแซ่บเด้อพี่น้อง กินหอมหอม จ้ำแจ่ว อืม แซ่บเลยกับแจ่ว อืม อืมเฮ็ดตรงนี้เลย จะเหี่ยบ่ล่ะมีหูบ่ อืม จำ อันนี้สิลองหน่วยแบบพันส้มเบิ่งเด้อ อันนั้นเปลี่ยนสีก็ยังส้มๆเหลืองๆนี่ มันสิบ่งบอกอยู่ว่ามันส้มบ่ส้ม สิลองสีมือ อืม อันนี้สิออกส้มๆหน่อยหนึ่ง อืม หน่วยแบบ คือจั่งสีอั่น ส้มๆเข้มๆอ่ะมันสิหวาน มันสิหวานอมเปรี้ยว อืมจั่งซี้ หวานอมเปรี้ยว แต่ถ้าเป็นหน่วยสีอั่นออกคือจั่งเหลืองๆหน่อยหนึ่งอ่ะ เหลืองที่บ่ทันได้ไปส้มอ่ะมันจะเป็นแบบเปรี้ยวอมหวาน อืม จ้ำแจ่ว คือจั่งกินบักส้มล่ะพี่น้องกินส้ม อืม แซ่บดี เคพกูดเบอร์รี่ ได้มาตามตลาด สี่สิบบาทถูกเด้อนี่ บอกเลยว่าถูก
Is it good?
ถูก เนี่ยกินไปกินมาสิหมดล่ะ ข้างบนมันน่ะ เซ็ตออกเซ็ตออก อืมมื้อนี้สิหวาน หวานเลย มันสิมีหลายหลายแบบว่า เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยว แล้วก็หวานเลย อืม อืม ครับ อืม มียังไงล่ะ อืม นี่น้อยๆก็ แต่หวานนี่นี่สีออกส้มๆล่ะ อืม หวานเลยนี่ อืม กินส้มนี่โอ้ย แซ่บคักเด้อพี่น้อง กินหอมๆอ่อนๆ อืม แบบเนี้ยเนี่ยเห็นบ่ มันสิบ่ทันละ ส้มปานใดมันยังมีความเหลืองๆหน่อยหนึ่งอยู่ อืม มันสิเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน กินลงไปนี่ กินจ้ะ อืม แซ่บ <coughs> แก้วลงคอ <coughs> น้ำตาแตก อืมอืม ตัวนี้สิหวาน หวานเปรี้ยว อืม ไปแล้วจ้าพี่น้องบาดนี้แวะมาซิมให้เบิ่งจ้ะได้ผลไม้แปลกๆมาให้เบิ่งเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า